โอ้โห เป็นเรื่องดราม่านะครับสำหรับการส่งชื่อลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเคียซ่าโดนหั่นชื่อเพื่อเปิดทางให้กับริโอเอ็นกูมาฮาทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันตามกฎทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันด้วยว่า โอ้โห แหมการที่เคียซ่าโดนหั่นเนี่ยทีมคิดถูกแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจสรุปข่าวลิเวอร์พูล4 กันยายนกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับอาทิตาคลินิกนะครับใครที่สนใจดูแลผิวหน้านะครับยกกระชับหน้าร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์ที่อาทิตาคลินิกนะครับมีทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์มากมายนะครับเฉพาะทางจริงๆนะแล้วก็เจ้าของคลินิกเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับนี่อย่างล่าสุดนะครับก็คุณบิ๊กกฤษดานะครับนี่หลังจากทำมา 2 เดือนร้อยไหมเติมคอลลาเจนนะครับหน้าก็ดูแต่งตึงขึ้นเลยเห็นไหมนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นนะครับว่าผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองทั้งทุกเพศแหละนะครับนะก็สนใจนะครับ 094-324-4442 เนี่ยไปสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจะนัดเข้าไปดูแลปรึกษากันก่อนได้ช่องทางโซเชียลก็อาทิตาคลินิกนะครับ search ตามนี้เจอทุกช่องทางนะครับฝากไว้ด้วยรวมไปถึง Control 66 นะครับกับดักยุงตัวเทพนะครับจากเกาหลีนะดักยุงได้แบบเป็นเบือจริงๆนะครับลดยุงได้กว่า 90% นะผมเอาไว้หลังบ้านเนี่ยเสียบปลั๊กเอาไว้ ค่าไฟเดือนละ10กว่าบาท ยุงจากหลังบ้านแบบแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับแม้ว่าราคานะจะแพงกว่าตามท้องตลาดแต่คุณภาพก็มามากกว่า ตามท้องตลาดมากกว่าถึง5เท่าเช่นกันนะครับนี่เห็นไหมดังนั้นใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้หรือตรง ช็อปผมจะมีแปะตะกร้าเนาะของ Shopee เอาไว้ให้ด้วยก็สามารถไปสั่งซื้อในนั้นได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าโทร 024089882 นะครับหรือว่าแอดไลน์สแกน QR Code แฟนเพจสแกน QR Code ตามนี้ก็เข้าไปสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับ Control 66 ฝากไว้ด้วยนะครับ มากันที่เรื่องราววันนี้นะจริงๆวันนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะข่าวไม่ค่อยมีใช้คำนี้ได้เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า พอมันมามีเรื่อง ประกาศรายชื่อโควต้านะครับส่งโควต้าชื่อลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกมาโอ้โหกลายเป็นว่าเรื่องนี้เราต้องนำมาคุยกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลครับก็ประกาศเลยครับว่าส่งชื่อไปแล้วนะสำหรับโควต้าที่ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทั้งหมด 22 คน ตามความจริงอ่ะมันส่งได้เต็ม max เลยนะสำหรับ A-list ทั้งหมดที่ไม่รวมว่าดาวรุ่งนะดาวรุ่งนั่นมันเป็น ตัวแยกออกมาแต่ว่าถ้าเอา A-list ที่เป็นแข้งหลักๆเนี่ย ได้ทั้งหมด 25 แต่เราส่งได้ 22 สรุปแบบง่ายๆคือการที่ลิเวอร์พูลส่งได้ 22 ก็เพราะว่า homegrown ลิเวอร์พูลอ่ะมันน้อยอ่ะ homegrown เราขาดไป 3 เราก็เลยไม่มีตัวมาโปะตรง homegrown เนี่ยขาดไป 3พูดกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวจะ ลงแบบเป็นรายชื่อให้เพื่อนๆเห็นเลยนะเรามาไล่เรียงกันแบบนี้แต่ ในรายชื่อครับ22คนที่ประกาศออกมา ไม่มีชื่อเฟเดริโกเคียซ่าครับ บางคนอาจจะงงนะ เดี๋ยวพอมาเจาะโควต้า พอผมไล่เรียงเพื่อนๆจะเห็นชัดกว่านี้พูดก่อน และเป็นลิโอเอ็นกูโมฮาครับที่อยู่ใน A list ที่มาอยู่ใน list หลัก บางคนงงอีก แล้วทำไมลิโออ่ะเป็นดาวรุ่งทำไมไม่ไปอยู่ตรง B list แบบดาวรุ่งล่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่หลายคนอาจจะสงสัยนะ ผมต้องบอกแบบนี้ว่า มันจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ ระหว่างพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อ่ะเพื่อนๆจูนหัวไปพร้อมๆผมนะครับ ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกเนาะดาวรุ่งเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยว่าคุณจะย้ายมากี่ปี ถ้าอายุไม่เกิน 21 ต่อให้เพิ่งย้ายมาหมาดๆก็ ลงทะเบียนโควต้าในส่วนของ U21 ได้ ไม่ต้องลงในชุดหลักก็สามารถเล่นได้เลย อันนั้นคือพรีเมียร์ลีก แต่พอมันเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว มันมีกฎอยู่นะครับว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่กฎยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขียนเลยนะครับ B list เนี่ยที่จะลงทะเบียนได้คือต้องเป็นนักเตะที่นะอายุเท่านี้นี่ก็คือก่อน 21 เนี่ย คุณจะต้องแบบ อยู่กับสโมสรน่ะอาจจะแบบอยู่มันตั้งแต่เด็กเลยก็ตามแต่อย่างน้อยคุณต้องอยู่2ซีซั่นโดยที่ไม่มีการไปยืมตัวไม่ไปไหนเลยนะคืออย่างน้อยต้องอยู่2ซีซั่นไม่นับปีที่ไปยืมตัว แล้วเราล่องกลับมาว่าลิโอเอ็นคูโมฮาย้ายมาตอนไหน ลิโอเอ็นคูโมฮาย้ายมาเมื่อซัมเมอร์ 2024 ก็เท่ากับว่าอยู่มาแล้ว1ปี ส่วนปีเนี้ย ก้าวเข้าสู่ปีที่2แต่ยังไม่เต็มไงครับ มันต้องจบปีนี้ก่อนถ้าจบปีเนี้ย ผมยกตัวอย่างสมมุติถ้าเป็นซัมเมอร์หน้าถ้าเป็นซีซั่นหน้าเลยเนี่ยลิโอเอ็นกูมาฮาสามารถลงตรง B list ดาวรุ่งได้ก็ไม่ต้องมากินโควต้า ไม่ต้องมากินโควต้า A list ไงแต่พอลิโอมันลงตรงดาวรุ่งในแชมเปี้ยนลีกซัมเมอร์นี้ไม่ได้ลงตรง B list ไม่ได้มันก็ต้องขยับมา ก็เมื่อทีมงานคงเลือกแล้วครับเลือกว่าจะใช้ลิโอครับ ก็ต้องเอามาลงตรง A list พอลง A list ปุ๊บ ปรากฏว่า A list เราตรงที่เป็น non home grown นะฮะมันดันเต็มเป๊ะเต็มเปี้ยพอดีอีกอ่ะมาดูไปพร้อมๆกัน คือ25คนที่ผมว่าเนี่ยมันจะเป็น non home grown คือ17ใช่ไหมฮะแล้วก็ home grown คือ8ตัว อ่ะเพื่อนๆดูตรง home grown home grown 8ตัวเราเนี่ยลงไป5เพราะว่ามันมีแค่นี้จริงๆนะครับก็คือมีฟิมปงวูดแมนพวกนี้เป็น association train แต่ว่าโจนแบดลี่โกเมสเป็นเด็กบ้านแท้ๆสโมสรอยู่3ปีอย่างต่ำก่อนอายุ21พวกนี้ก็จะได้เป็น club train เลย ได้ลงไป5ตัวก็จะแหว่งไป3สมมุติว่าถ้าไอตอนซัมเมอร์นะฮะเราได้ KE มาเนี่ย KE ก็จะอยู่ตรง homegrown เนี่ยเป็น AT เป็น Association Train เราก็จะลงตรงนี้ได้6ก็จะเป็นถ้าเป็น6บวก17ก็จะเป็น23แต่พอเราไม่ได้ KE ก็จะลงได้แค่นี้เป็น17บวก5เป็น22นะครับทีนี้มาดูด้านซ้ายครับเพื่อนๆโฟกัสด้านซ้ายมือเลยนะโฟกัสด้านซ้ายอย่างเดียวเลยนะ non home grown ก็ตามนี้เลยครับ17คน ลิโอเป็นสีม่วงเพื่อผมใส่สีม่วงเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเห็นใช่ไหมฮะ ผมขอซูมเข้าไปอีก step หนึ่งจะได้เห็นชัดอ่ะลิโอเนี่ยเป็นสีม่วง ซึ่ง อย่างที่ผมพูดไงฮะตามหลักริโออ่ะมันควรไปอยู่ตรง B list แต่มันยังไม่ได้ไงมันเพิ่งอยู่ปีเดียวมันต้องปีหน้า แล้วพอมันเป็นแบบนี้มันเต็ม17เนี่ย มันเต็มได้แค่17อ่ะแล้วถ้าคุณนับริโอกับนับเคียซ่ามันคือ18ไงคุณต้องหั่น1มันก็คือแค่ว่าคุณต้องเลือกว่า คุณจะเอาเคียซ่า ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก เคียซ่าจะ ได้สร้างประโยชน์ให้กับคุณมากแค่ไหนหรือคุณมองว่าริโอสร้างประโยชน์ได้มากกว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องเลือกครับ ผมเชื่อว่าถ้าหนีบได้หมด ลิเวอร์พูลเราก็คงจะหนีบไปให้ครบทุกตัวไม่อยากที่จะทิ้งใครไว้ให้มันเกิดดราม่าให้มันเกิดการแบบบางคนผิดหวังเสียใจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะแต่เรื่องนี้นะถ้าถามผมมันก็ เป็นอะไรที่แบบ อ่ะเพื่อนๆลองคิดภาพตามมันละเอียดอ่อน สมมุติถ้าเรา เอาเคียซ่าไป อยู่ใน list A list แล้วริโอไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนลีก ก็จะมีคนที่แบบว่าอ่ะ ถามถึงว่าไอ้ทำไมไม่ลงน้องริโออ่ะทำไมริโอไม่ได้เล่นล่ะนู่นนี่นั่น แต่พอ เราใส่ริโอแน่นอนมันก็จะมีคนถามว่าโอ้โหแล้วไปหั่นเคียซ่าเป็น senior เนาะเรียกได้ว่ามันก็เหมือนกับว่าอ่ะถ้าใครชื่นชอบเคียซ่าก็จะไม่เห็นด้วยที่หั่นเคียซ่าถ้าใครชื่นชอบริโอก็จะไม่เห็นด้วยหรอกที่หั่นริโอสุดท้ายมันเลือกได้แค่หนึ่ง มันไม่สามารถใส่ได้สองด้วยตามกฎเหล่านี้ไงฮะ กฎมันค้ำอยู่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ แหมมันน่าเสียดายมากๆส่วนคนที่ถามบอกว่าเฮ้ยไปดูในเว็บยูฟ่ามา ทำไมไม่มีชื่อนีโอนี่ไม่มีชื่อนาวโลไม่มีชื่อแดนไม่มีชื่อไบเซติชก็อย่างที่ผมบอกไงครับว่า B list อ่ะไม่ต้องขึ้นชื่อบนเว็บแต่ B list อ่ะลงได้เลยซึ่ง B list ผมคัดมาแล้วมีประมาณนี้อย่างเปซี่เนี่ยไม่ได้ อามินเปซี่เนี่ยไม่ได้เพราะว่าเพิ่งย้ายมาซีซั่นเนี้ย ก็เหมือนกับอันนี้ไง ถ้างั้นก็ต้องไปกินโควต้า non-homegrown ซึ่งเราไม่ใส่อยู่แล้วเปซี่ก็ตัดทิ้งไปเลย ก็จะมีไบเซติชที่อายุ21 21ยังเป็น B list ได้ครับยังไม่ต้องขึ้น homegrown ไบเซติชอยู่ตรง B list ได้เลยมีเอนิโอนี่มีแดนมีนาวโลมีโคเน่โดฮาตี้หรือดาวรุ่งคนอื่นๆที่อยู่กับทีมมาอย่างต่ำ2ปีได้หมดสามารถใส่ B list ได้หมดเลย อันนี้คือโควต้า อ่ะทีนี้ วิเคราะห์หน่อยฮะว่าการที่ริโอได้ใส่ชื่อแบบนี้โอกาสของริโอจะเป็นยังไงบ้างแน่นอนละครับเดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเตะ8นัดเตะเฉลี่ยก็เดือนละ2นัดเฉลี่ยนะเดือนละ2นัดไปจนถึงมกราคมเลย ริโอมันก็จะได้รับโอกาส ถ้าสมมุติว่าบางนัดต้องการจะเปลี่ยนตัว ช่วง10-20 นาทีสุดท้ายของเกมอยากได้ตัวปี๊ดๆลงมาริโอก็อาจจะได้รับโอกาสนั้นบ้างในบางนัดนะผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้ทุกนัดหรอกเพราะขนาดในพรีเมียร์ลีกมันยังไม่ได้ทุกนัดเลยแต่มันก็จะมีบางนัดที่อาจจะได้ลงตัวจริงด้วยซ้ำเช่นถ้าเราสามารถการันตีแต้มเข้ารอบได้แล้วคุณจำเพื่อนๆจำนัดท้ายๆของซีซั่นที่แล้วได้ไหมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ league phase อะนัดที่7นัดที่8อะพอเข้ารอบแล้วอะลิเวอร์พูลก็ส่งสำรองลงเยอะนะซึ่งริโอก็จะได้รับโอกาสตรงนั้นแหละ ในการแบบว่า สัมผัสเกมตัวจริงเลยแหละในแชมเปี้ยนลีกนัดท้ายๆถ้าเราการันตีเข้ารอบไปแล้ว อันนี้ก็เป็นประโยชน์แก่ริโอเต็มๆนะส่วนในลีกก็ในลีก ในฟุตบอลลีกก็ตามนั้นถ้ามีโอกาสได้ลง rotation หรือว่าได้ลงเปลี่ยนเกมอะไรก็ได้ลงอยู่แล้วส่วนคาราบาวครับหรือว่า FA ครับ พวกบอลถ้วยในประเทศ ริโอก็น่าจะได้ลงตัวจริงในรายการแบบนั้นด้วยเช่นกันเรียกได้ว่า นี่มันก็คือแพลตฟอร์มเส้นทางที่จะทำให้ริโอได้รับโอกาสในทุกๆรายการ เท่าที่พอจะได้รับนะ แต่สำหรับเคียซ่าเนี่ยพอมันหายแชมเปี้ยนลีกไปรายการหนึ่งอ่ะมันเท่ากับว่า คือมันเป็นรอบ league phase เนาะไอ้ที่ลงชื่อเนี่ยมันคือชื่อรอบ league phase เนาะ เคียซ่าก็คือเหมือนกับว่าหายไปเลย8นัด8นัดคุณส่งชื่อลงไม่ได้แน่ๆแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีเรื่องกฎของว่าถ้าตัวจงตัวเจ็บส่งตัวอื่นมาแทนอะไรได้ไหมเนี่ยอาจจะได้ก็ได้นะแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลอีกทีแต่ว่าเอาเบื้องต้นอ่ะถ้ามันแทนไม่ได้อ่ะก็คือ8นัดเนี่ย ตัดเคียซ่าไปเลยเคียซ่าก็จะได้รับโอกาสแค่ บอลถ้วยในประเทศคาราบาวครับตัวจริงแน่FA ครับก็น่าจะตัวจริงแน่ถ้าไม่ย้ายมกราคมซะก่อนนะเพราะ FA ครับกว่าจะเล่นมันก็ FA ก็มกราคม แต่ในลีกเนี่ย โอ้โหพอการมานะฮะการมาของทางอเล็กซานเดอร์อิซักอ่ะ เรามีอิซักเรามี เปิดก่อน เนี่ยเปิดพวกตัวใหม่เนี่ยเรามีอิซักเรามีเอกิติเก้ คือตั้งแต่เริ่มซีซั่นนี้มาเคียซ่ารับบทบาทเป็นกองหน้านะแต่พอกองหน้ามันมีอีซักกับเอกิติเก้ อยู่ก่อนอ่ะมันเท่ากับว่าเคียซ่าจะเป็นตัวเลือกลำดับที่3ในตำแหน่ง กองหน้า ส่วนถ้าปีกซ้าย เคียซ่าก็จะต้องไปแย่งกับกักโปซึ่งกักโปเป็นตัวจริงแน่ๆอยู่แล้วแล้วก็จะมี ริโอถ้าคุณจะไปแย่งปีกซ้ายคุณก็ต้องแย่งกับริโอคุณก็จะเป็นตัวเลือกประมาณลำดับ2ถึง3ของปีกซ้ายส่วนปีกขวาโอเคคุณอาจจะเป็นตัวเลือกลำดับ2ในตำแหน่งปีกขวา แต่ซาร่าร้อยวันพันปีมันไม่เจ็บไม่ป่วยหรอก โอกาสของริโอของถ้าให้ผมทายจากตรงนี้เลยนะโอกาสของเคียซ่า จากนี้ น่าจะน้อย ได้แค่บอลถ้วยอะบอลพรีเมียร์ลีกน่าจะแบบน้อยลงไปอีก step หนึ่งเลยพอการมาของอิซักอะ แล้วก็ ตรงเนี้ยผมมองว่าตอนที่เพื่อนๆจำข่าวได้ไหมตอนที่เคียซ่าบอกว่า ตอนที่เคียซ่ายิงประตูชัยอะ นัดเจอบอลมัดนัดแรกอะแล้วก็ข่าวก็ออกมาบอกเลยว่าเอ้ยเคียซ่าอยู่ต่อแบบอยากอยู่ต่อแล้วเปลี่ยนใจแล้วไม่ย้ายแล้ว ผมว่าเคียซ่าคิดแบบนั้นจริงๆณตอนนั้นที่ยังไม่ได้ซื้ออีซัก เคียซ่ามองว่าเฮ้ยมันมีพื้นที่ อย่างน้อยเนี่ยเราก็เป็น backup กองหน้า หรือถ้าตัวนั้นตัวนี้ขาดปีกก็พอโยกไปเล่นได้ playmaker ถ้าขาดก็แต่ว่าตอนนี้มันแน่นไปหมดเลยพอมีอีซักเข้ามา เป็นตัวเลือกท้ายๆอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเคียซ่าจะได้โอกาสสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องมาจับตาดูในเดือนมกราคมเลยนะถ้าได้ลงเล่นน้อยเขาอาจจะอยากย้ายยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมอีกรอบนึงก็ได้ ตรงนี้ อ่ะเป็นกำลังใจให้เคียซ่าแล้วกัน ไม่แน่สถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษถ้ามันมีคนเจ็บแล้วเขาสามารถไปเล่นทดแทนได้นะแต่ว่าณตอนนี้ ถ้าอยู่กันครบๆนะโอ้โห เคียซ่าจะยังไงเนี่ยก็เลยรอติดตามกันดูนะเป็นห่วงแอบเป็นห่วงแอบเห็นใจเล็กๆตรงนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูสีสันที่เอามาฝากเพิ่มเติม วันนั้นเนี่ยที่โดมินิกโซบอสลายิงเข้าไปนะโอ้โหฟรีคิกสวยมากๆทุกคนรู้อยู่แล้วเราคงไม่ต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำแต่สิ่งที่ผมเอามา บอกเพื่อนๆเพิ่มเติมคือนี่ครับเขามีคนอัดเอาไว้ แป๊บนึงนะผมขอเบาเสียงก่อน นี่ฮะ เพื่อนๆคงงงว่าอะไรให้ผม โคตรแอ็คให้ดูอะไรเนี่ย ให้ดูนี่ครับเพื่อนๆดูอาริซงเบเกอร์นะเพื่อนๆเห็นอาริซงเบเกอร์ในภาพไหมเสื้อเขียวนะเดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าเฟรมแล้ว อาริซงเบเกอร์ยืนอยู่ด้านหลังครับโอ้โหต้องชมคนที่เขาถ่ายจากมุมนี้เลยนะเป็นแฟนบอลในสนามที่ถ่ายไว้อาริซงเบเกอร์ยืนชี้นิ้วบอก กักโปนะฮะ กับบอกฟอเรนเวียตว่าขยับอีกนิด อีกนิดนึง ขยับมาอีกนิดนึงเพื่ออะไรครับ เพื่อให้บังสายตาลาย่าเห็นไหมพอขยับมา อยู่ในระนาบเดียวกับการบังสายตา ได้ แล้วก็อลิซงเบเกอร์ก็ชูนิ้วโป้งให้กันทั้งคู่พอแล้วพอแล้วยืนตรงนั้นเลย นะบังหน่อย เนี่ย โอ้โหพอเราดูมุมนี้นะ ลาย่ามันต้องมองผ่านตัวกักโปฟอเรนเวียสแล้วก็มองผ่านกำแพงของทีมตัวเอง3คนก่อนจะเห็น ลูกบอลน่ะมันอารมณ์มาว่ามันลูกบอลน่ะ ลูกบอลมันโดนบังไว้เลยอ่ะ ซึ่งลาย่ามันขยับก่อนด้วยนะไอการขยับก่อนของลาย่าผมว่ามันเพื่อนเห็นสกี้ไหมเห็นแวบแรกไหม ลาย่ามันขยับ footwork ก่อนมาตรงกลางนิดนึงด้วยนั่นแปลว่าลาย่ามัน เดาทางแล้วล่ะว่าโซโบจะยิงเสานี้ แต่ขนาดขยับก่อนบอลก็ สวบเข้าไปเพราะว่ายิงดีด้วยแต่อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ผมนำมาสื่อก็คือมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะที่ว่า ผู้รักษาประตูอย่างอลิซงเบเกอร์มีส่วนช่วยในการมาดูลายให้ ว่านี่ตรงแล้วตรงแล้วนี่ตรงนี่ลายนี้ถูกต้องเยี่ยม คือเหมือนกับว่าอะถ้ามันจะเป็นเครดิตก็เป็นเครดิตเล็กน้อยของอลิซงด้วยอะ ในลูกนี้นะฮะ ส่วนเมื่อวานนี้มันจะมีเพจหนึ่งครับใน Twitter ชื่อว่า Anfield Edition เนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้ Name a biggest upgrade in footballing history เหมือนอารมณ์ประมาณว่านี่เลยนี่คือการ ใส่ชื่อนะอารมณ์ประมาณว่ายังไงอะแบบ การอัปเกรดชื่ออะ อัปเกรดชื่อในประวัติศาสตร์ฟุตบอลน่ะที่แบบเป็นการ bigger upgrade อะไหนคุณลองใส่ชื่อซิว่ามันมีการอัปเกรดไหนที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ไหม เนี่ยการเปลี่ยนจากหลุยส์ดีอาร์ตมาเป็นฟลอเรนเวียตเปลี่ยนจากอีซักมาเป็นดาร์วินนูนเยสเนี่ยโอ้โหเป็นการอัปเกรดอารมณ์ประมาณนั้นมีอะไรที่มันอัปเกรดมากกว่านี้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไหม Anfield Edition โพสต์อันนี้แล้วปรากฏว่าโมซาร่าเห็นครับ โมซาร่ามาคอมเมนต์ เหมือนก็แอบแอบวิจารณ์แอบแอบตำหนิเพจนี้ว่า มันมีวิธีอื่นนะนี่เขาบอกนะมันมีวิธีอื่นนะในการที่คุณจะเฉลิมฉลองหรือดีใจเฉลิมฉลองกับการได้ผู้เล่นใหม่โดยที่ without นะครับ disrespecting นะครับโดยที่ไม่เป็นการไป ดูหมิ่นหรือไม่ให้ความเคารพ The Premier League Champions นะครับคำว่า The Premier League Champions ก็คือหมายถึงหลุยส์ดีอาร์กับดาร์วินนูนเยสที่เป็นดีกรีแชมป์อ่ะ คุณจะยกย่อง อีซักคุณจะยกย่องฟลอเรนเวียตยังไงก็ได้ ดีใจที่ได้สองคนนี้มาจะพูดยังไงก็ได้ แต่มันมีทางอื่นอีกมากมายที่คุณจะไม่ไป ดูถูกนักเตะทีมตัวเอง นะที่ เป็นระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกโอ้โหเรียกได้ว่าโมซาร่าเหมือนปกป้องเพื่อนเก่าแหละปกป้องดีอาร์ตปกป้องดาวินแล้วก็เหมือนโจมตีใส่ Anfield Edition แหละนะครับซึ่ง <laughs> โอ้อันนี้ก็จะถือว่าเนี่ย หลายคนก็บอกโอ้โหซาร่านี่เป็น the king จริงๆนะพูดได้ดีมากนะ นะอ่ะส่วนโค้ชคนนี้นะหลุยส์เฟร์นันโดรูเบลนะก็เริ่มงานตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็แต่ว่าเว็บไซต์ทางการเพิ่งจะ confirm ว่าอ่ะมารับงานเป็น แผนก โค้ช นักพัฒนานักเตะ ก็เป็นไปตามนั้นอันนี้ก็เป็น Official แล้วนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกรอบนึงนะครับขอบคุณอาทิตาคลินิกนะครับใครอยากดูแลผิวหน้าโปรแกรมร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกไปที่อาทิตาคลินิกเจ้าของคลินิกเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยมีประสบการณ์ในคลินิกเนี่ยคลินิกได้ประสบการณ์กว่า20 ปีนะสนใจ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคอนโซล66นะครับใครที่สนใจกับดักยุงตัวเทพนะครับบ้านยุงเยอะอันนี้ช่วยได้ดีจริงๆเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้ค่าไฟเดือนละ10 กว่าบาทเท่านั้นอันนี้ไม่แพงครับแล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ย ใช้งานได้ยาวๆรับประกันกว่า5 ปีราคาอาจจะสูงกว่าตามท้องตลาดแต่คอนโทรล66คุณภาพมากกว่าตามท้องตลาดเช่นกัน คลิกลิงก์ด้านล่างและหรือในตะกร้าที่ผมแปะไว้ให้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคแดกได้1ช่องทางหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็ได้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ